สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสาธิตการเข้าลิ่ม แบบ2ลิ่มนะครับ สาเหตุที่เราเข้าลิ่มแบบ2ลิ่มก็คือว่า เราป้องกันปัญหา การเข้าลิ่มแบบ ตัวใบขวานที่เป็น รูปทรงลิ่มนะครับ แบบนี้ ปัญหาก็คือว่าถ้าเป็นขวานทางใต้เนี่ยยอมานิสเนี่ยมันจะมีเนื้อที่ตอกลิ่มเนี่ยน้อยมากนะครับมีแค่ตรงนี้นิดเดียวเลยเนี่ยแล้วการเข้าลิ่มเนี่ยส่วนใหญ่พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ ด้ามตรงนี้แตก เราเข้าแล้วแตกมาหลายอัน เราก็เลย ลองคิดวิธีไว้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหานั้นได้ก็คือว่าเราจะเข้าแบบ อันหนึ่งที่เป็นลิ่มนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบเดิมอันที่สองก็คือเข้าแบบใช้แบบจอบบ้านเราหรือว่าลิ่มแบบญี่ปุ่นอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราเหลาตรงนี้ ให้ น้อยลงหน่อยเพื่อจะตอกลิ่มตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเราตอกหมายถึงว่าเรางี้เราเหลาพอดีแต่ตรงนี้เรามีหน้าที่นะครับ แล้วเราใช้ลิ่มอันนี้อัดเข้าไป เวลาตอกเราก็ตอกอันนี้แล้วก็ตอกอันนี้ลงไปนะครับ ส่วน ตัวขวานตัวด้ามเนี่ยนะเราก็เหลานะครับเข้าไปพอดีตรงนี้เราให้เหลือที่ สำหรับเราจะใส่ลิ่มอันนี้นะครับ แล้วก็ตอกอย่างนี้ ซึ่งการใส่แบบนี้เราคิดว่านะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เราคิดว่าการที่คนโบราณเขาเข้าจอบเข้าเสียมเนี่ยเข้าจอบด้วยวิธีนี้แล้วมันแน่นดีเราคิดว่าเราน่าจะใช้กับขวานได้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีใหม่ที่เราลองคิดขึ้นมาแล้วก็เราทดลอง อันนี้เป็นด้ามแรกที่เราทดลองทำด้วยไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าดีหรือว่ามีอะไรที่ ไม่ดีก็แนะนำเรามาหรือว่าดีก็เอาไปใช้เอาไปปรับปรุงเลยนะครับเรามาลองทำกันดีกว่านะครับคลิปนี้เป็นอะไรที่ เรายังไม่มั่นใจเพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับแต่ว่าเราอยากจะเอาอะไรที่ เป็นความรู้อย่างเงี้ยมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์นะครับต่อหลายๆท่านด้วยสำหรับผู้ที่หัดทำแล้วก็ผู้ที่ทำแล้วด้วยนะเผื่อจะมีประโยชน์เอาไปต่อยอดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าลิ่มกันเลยครับ ลักษณะการเหลาลิ่มนะครับเราให้ตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่ว่างเหมือนเดิมนะครับพอที่เราจะตอกลิ่มตรงนี้เป็นเนื้อที่ว่างนะครับว่างแบบว่าเป็น เหลี่ยมอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นแบบรูปตัววีลงไปเพื่อเราจะตอกลิ่มตรงนี้เราจะตอกตรงนี้ให้อัดเข้าไปให้แน่นนะครับส่วนตรงกลางนี้เราก็จะตอกแบบนี้เหมือนเดิม นะครับแบบนี้ ตอกตรงๆลงไปนะครับ แบบนี้ ส่วนอย่างนี้เราเอาออกมานิดนึง เราอยากจะให้เห็นตรงนี้หน่อยหนึ่งว่าการตอกลิ่มเป็นไง ลิ่มที่มันจะสุดแล้วเป็นงี้ ก็ตอกอย่างนี้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหมเห็นไหม นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะทำให้ ลิ่ม แน่นขึ้น หมายถึงว่าตัวนี้จะไม่ถอนออกมานะครับ สำหรับ การตอกลิ่มนะครับของเรานะครับ ก็ผลที่ออกมานะครับว่าโอเค ผมคิดว่ามันแน่นเลยใช้ได้เลยนะครับ ตอกลิ่มกลางบวกกับลิ่มที่เป็นลักษณะของลิ่มจอบ เหมือนลิ่มจอบหรือว่าแบบว่าของญี่ปุ่น แต่ปัญหาของเรามันมีอยู่นิดหนึ่งคือตอนตอกเรายังไม่ 100% นะครับว่าเราอาจจะมี ข้อผิดพลาดในครั้งแรกนิดหน่อย นะครับคือตอนที่เราตอกลิ่มนะครับ เราตอกลิ่มตัวกลางพร้อมกับตอกลิ่มตัวนี้ไป จริงๆแล้วเท่าที่เราสังเกตคือควรจะตอกลิ่มกลางให้ได้เกือบสุด นะครับ ให้ได้เกือบจะพอดีก่อนนะครับ แล้วค่อยตอก ลิ่มที่เป็นลิ่มเล็กเนี่ยลิ่มจอบเนี่ยตามลงไป ต้องตอกอันนี้ให้ได้ก่อน และตอกอันนี้ให้ลงไป แล้วก็ตอกลิ่มกลางเนี่ยให้ได้สุดเท่าที่ต้องการ แล้วก็ตอกลิ่มนี้อีกทีหนึ่ง น่าจะดี เพราะเราตอกนี่พร้อมกันเนี่ยลิ่มนี้มันไปยัน ผมคิดนะว่าลิ่มเล็กเนี่ยไปยันลิ่มกลาง แล้วทำให้ ใบขวานเนี่ยบิดนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ perfect 100% แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นขวานใต้ยอมานิสหรือขวานที่มีคอลักษณะสั้นๆ หมายถึงว่าเนื้อที่ บ้องนะบ้องหรือว่าตาขวานเนี่ยมันสั้นๆเนี่ย ทำวิธีนี้ผมคิดว่ามัน work เลยครับ มันช่วยให้แน่นขึ้นแล้วก็ไม่หลุด อันนี้เราหาเทคนิคหาวิธีมาฝากกันนะครับเผื่อความรู้นี้เผื่อจะเป็นประโยชน์หรือว่าพวกเราบางคนเอาไปต่อยอดกันได้ นะครับฝากไว้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแนะนำก็แนะนำเรามาได้เลย แล้วก็ ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ติดตามเราขอบคุณมากครับ